ก็เหมือนวัชพืชนั่นแหละ
สวัสดียามเช้าๆจ้าทุกคน จอยก็มาทำงานเนาะ ทำงานก่อนตี 5จ้ะ ตื่นตั้งแต่ตี 4แต่เข้างาน 11 นาทีก่อนตี 5เนาะ ตอนนี้จอยก็จะเดินกลับบ้านแล้วจ้ะ ช่วงนี้ก็ประมาณ6โมง49นาทีจ้ะเพื่อนๆ เดินจากบ้านจอยก็ไม่ไกลจ้ะ ประมาณ 2-3 นาทีจ้ะนะ เพราะว่าโรงงานเขาอยู่ในด้านหลังบ้านจอยอะจ้ะนะ เดินไม่ไกลจ้ะ เดินมาแป๊บเดียว เขาก็บอกให้จอยเข้าตี 5ก็ได้จ้ะนะ แต่จอยก็อยากทำก่อนที่เขาจะมาถึงนะจ๊ะเพื่อนๆนะ พอเขามาถึงเขาจะได้ทำงานของเขาเลย เราจะได้ไม่ต้องไปดูดฝุ่นรบกวนเขา ทำอะไรให้มันเสร็จๆไปจ้ะ แล้วก็ทำเสร็จก็ออกมาเลยอะจ้ะนะ ถึงเวลาเราก็เลิกงานเราก็ออกมาเลย นี่จ้ะ หลังบ้านจอยเพื่อนๆได้ถึงละ
นี่สภาพ <laughs> สภาพไปทำงานแต่เช้า เข้าบ้านเข้าช่องเถอะเพื่อนๆ ดอกไม้ก็เริ่มสวยๆเลยจะถ่ายให้ดู ดอกไม้สวยแล้วนะตอนเนี้ย
เนี่ยจ้ะ ดอกไม้ที่สวนหลังบ้านจอยก็เริ่มออกแล้ว นี่คือดอกไทยยาซินนะเพื่อนๆนะ ดอกสีม่วง กลิ่นกำลังหอมเลยจ้ะ จอยชอบทั้งสีม่วงสีชมพูนะเพื่อนๆนะ เป็นดอกไม้อะไรที่หอมหอมนั่งอยู่เนี่ย คือกลิ่นนี่โชยมานี่หอมมากจ้ะ เนี่ยจ้ะ จอยก็ปลูกใส่กระถางของจอยไว้อย่างเงี้ยจ้ะนะ ไม่เอาลงดินจ้ะ เพราะว่าจอยเช่าบ้านเขาอยู่เนาะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ดอกอะไรไม่รู้จ้ะ พี่แอนดี้เขาเอามาให้จ้ะ เขายกมาทั้งกระถางนี่แหละจ้ะ ดูสวยดี จอยชอบสีมัน
ลูกกับสามียังไม่ตื่นจ้ะ อันนี้ผ้าทำความสะอาดบ้านตากไว้ ผึ่งลม ไปจ้ะ เข้าบ้านเข้าช่อง นี่มาสวนเพื่อนๆ เอาผักมาปลูก พี่แอนดี้มาส่งเมื่อกี้ จอยก็ทำงานแต่เช้าเนาะ ไปทำงานตี 4กว่าๆ ออกเลิกงานเสร็จก็ตรงมาในสวนเลยจ้ะ ตรงมาที่สวนเลย
จอยจะเอากล้าผักสลัด แก้วสลัดหอมเอาไปปลูกจ้ะ มันโตแล้วเพื่อนๆ นี่จ้ะ มาถึงสวนจอยก็ยกถุงดินออกจ้ะ เพราะเพื่อนๆคงสงสัยนะว่าจอยเอาถุงดินไปตั้งอย่างนั้นทำไม คือบ้านผักจอยมันพังจ้ะ ทั้งประตูผักมันพังจ้ะ เราก็ต้องเอาไปกั้นๆเอาไว้อย่างนั้น อันนี้มีเจอจ้ะ เขียดตะปาดเพื่อนๆนะ พี่แอนดี้ชอบเขียดตะปาด มาทีไรก็ถามว่าเจอเขียดตะปาดไหม ก็เออเดี๋ยวถ่ายรูปให้เขาจ้ะ
นี่จ้า ผักคะน้าจอยเพื่อนๆนะ แออัดกันดีมากเลย เห็นไหม ต้นเขาก็จะอวบๆจ้ะ นี่ อวบๆ จอยไม่ได้มาจัดไอ้ปลูกแบบสวยงามนะเพื่อนๆเด้อ จอยปลูกสไตล์จอยเลย ปลูกแบบว่า <coughs> ให้มันขึ้นแล้วได้กินนะจ๊ะ นี่จ้ะ แออัดกัน <coughs> ส่วนนี้ก็ผักชีจ้ะนะ ผักชีขึ้นละ ผักชี อันนี้ก็ผักคะน้าจ้ะ อันนี้ไม่ต้องไปกังวลมันนะเพื่อนๆนะเนี่ย มันไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ ยา ฆ่าตัวทากอะจ้ะ นี่จ้ะ ผักคะน้าจอยเดี๋ยวก็ได้กิน อันนี้ก็ผักสลัดที่เอามาลงวันนั้น ต้นหอมเห็นไหมเพื่อนๆกำลังขึ้น เริ่มแล้วจ้ะเริ่มจะได้กินละ นี่ก็ผักสลัด ชุดเดียวที่จอยเอามาวันนี้นะเพื่อนๆนะวัน จอยเพาะพร้อมกันกับ ผักที่จอยถือมาวันนี้จ้ะ ไอ้ผ้าจอยก็ยังไม่เอาออกนะบางวันมันมีหิมะหลงมาจ้ะนี่ก็คือไอ้นี่จ้ะ ผักชีจ้ะนี่ผักชีจอยก็หว่านหว่านโปะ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 กันอย่างเงี้ยนี่ ผักชี ผักชีนี่ ไอ้ที่เห็นเป็นเชื้อราไอ้ยาฆ่าสลุกจ้ะนะที่โรยกันสลุกอะนะ กันสลุกกันตัวทากอะมันจะมากินผักไง นี่ คะน้าจ้ะ จอยก็ปลูกของจอยสไตล์อย่างนี้เลยเพื่อนๆนี่ก็ผักสลัด <coughs> หอมจ้ะต้นหอม นี่ ต้นหอม แล้วก็ไอ้นี่ก็ผักชีจ้ะ นี่ผักชีกำลังขึ้น จอยจะรดน้ำเขาหน่อยวันนี้ นี่ก็ ผักไอ้นี่จ้ะผัก เขาเรียกอะไรนะผักชอยอะจ้ะที่อังกฤษเนาะถ้าบ้านเราเขาก็เรียกอะไรนะ ผัก กวางตุ้ง ฮ่องเต้เหรอ อันนี้ก็ ผักอันนี้จ้ะ ผักกวางตุ้งนั่นแหละเนี่ยกวางตุ้งอันนี้กวางตุ้งอันนี้ผักชอยหรือผักช้อนนะนี่ กวางตุ้ง จอยซื้อต้นเข้ามากิน แล้วจอยก็ตัดแล้วจอยก็มาเสียบจ้ะ อันนี้ก็กวางตุ้งจ้ะนี่ นี่กวางตุ้ง กวางตุ้งทั้งนั้นในกระถางเนี่ย มีแต่ผักกระจ้ะนี่ กำลังงอกงาม ถ้าจอยแยกนะมันจะต้นสวยเพื่อนๆจอยไม่อยากแยกนะ ขี้เกียจแยกแยกขึ้นมาปุ๊บต้นไม่งามเพื่อนๆมันโตแล้วอะ พอแยกเงี้ยไม่ค่อยงามปล่อยมันรกๆงี้แหละ
จอยก็จะรดน้ำเลยจ้ะนะเพราะว่าจอยรดอาทิตย์ละครั้งจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงหน้าหนาวอากาศมันยังเฉอะแฉะยังชุ่มอยู่ดินข้างใต้จ้ะหน้าดินอาจจะดูแห้งแต่ว่าใต้ดินอะมันมีน้ำจ้ะ น้ำก็คือน้ำฝนนะเนี่ยที่ฝนตกมาฝนตกที่อังกฤษไม่หยุดไม่หย่อนจ้ะ นี่รดไปจ้ะนี่เดี๋ยวก็ได้กินอีกประมาณสัก กลางเดือนหน้านี่ก็ได้กินแล้วจ้ะนะกลางเดือนเมษานี่ก็ได้กินแล้วพวกผักจอย รดไปจ้ะไม่ต้องให้มันชุ่มมากพอให้มันถึงรากก็พอ ส่วนใหญ่จอยจะปลูกคะน้าเป็นส่วนใหญ่นะปีนี้คะน้า แล้วก็ผักสลัดแก้วต้นหอม ผักชี แล้วก็ ผักชีลาวด้วยจ้ะปีนี้ นะ แล้วก็เพาะที่จอยเพาะอยู่ในบ้านที่ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูก็คือมีมะเขือคางกบจ้ะกับมะเขือตอแหล นะที่ว่าจอยกำลังเพาะแต่ไม่รู้ว่ามันจะโตทันพอที่ว่าจอยจะได้ปลูกหรือเปล่าเพื่อนๆอันนี้ก็คือผักคะน้าจ้ะไอ้ที่คลุมๆไม่ใช่มุ้งนะเพื่อนๆนะอันนี้คือผ้ากันน้ำแข็งจ้ะ ช่วงวันไหนอากาศติดลบจัดๆแล้วกลายเป็นน้ำแข็งเนี่ยก็คือนี่คือผ้าจ้ะผ้าที่ซื้อมาไว้สำหรับพวกกันหมอก กันน้ำแข็ง หาซื้อได้ตาม ไอ้ garden center ทั่วไปจ้ะนะ เขาก็จะขายเป็นม้วนๆนะจ๊ะเป็นโลนั่นแหละเป็นม้วนเป็นโลอ่ะ เป็นโลที่ม้วนๆ ไม่ใช่เป็นโลชั่งกิโลขายนะโลที่แบบ เป็นม้วนนั่นแหละจ้ะเออง่ายๆรดน้ำสักหน่อยจ้ะ นี่รดไปให้หมดอันนี้ก็ผักคะน้าผักคะน้าผักกวางตุ้งต้นหอมเหมือนเดิมนี่ผักสลัดเราเอามาปลูกในนี้จ้ะ นี่ไม่ต้องสวยงามปลูกอย่างนี้เลยบางคนก็ปลูกใส่ขวดนะลงดินก็ได้จ้ะแล้วแต่สะดวก สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ เราสามารถดีไซน์เองได้จ้ะเพราะว่า เราอยากจะปลูกอะไรก็ปลูกลงไปจ้ะเพราะสวนของเรา จอยก็ปลูกอย่างเงี้ยจ้ะ ใส่ไป ปลูกเยอะพอสมควรปีนี้ เพราะว่า อะไรก็เนาะแพงเพื่อนๆ ปีนี้ยิ่งจะแพง ปลูกอะไรกินได้ก็ปลูกพวกผักอย่างเงี้ยมันปลูกแล้วมันแบบว่าไอ้นี่เพื่อนๆนะ มันใช้เวลาไม่นานจ้ะปลูกแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม รดอาทิตย์ละครั้งพอจ้ะแต่ถ้าว่า อาทิตย์หนึ่งมันร้อนจัดๆก็ต้องรด2รอบอ่ะเพื่อนๆนะ ปลูกไปบ้านผักจอยก็พังเหมือนกันจ้ะเนี่ย ไอ้พลาสติกมันกินตัวเองอะเพื่อนๆเป็นรูโบเลย
นี่จ้ะจอยก็
นี่จ้ะ
ได้ปลูกแล้วเนาะนู่น
ทำเสร็จแล้วก็ห้อยๆยงๆเยงๆเงี้ยจ้ะ
ใส่กระถางอย่างนี้จ้ะ นี่ก็
นี่ก็คะน้าจ้ะ
ผักคะน้าจ้ะ
คะน้าก็กองกันอูยุอูปุอย่างเงี้ย
ผักคะน้า
ให้มันแออัดเข้าไปมันได้อบอุ่นอันนี้ก็คือวันนั้นน่ะไอ้
นี่ก็ผักคะน้าจ้ะเนี่ย
ชั้นจอยอะมันหักเพื่อนๆจอยก็เลยต้องมานั่งปลูกเรียงให้มันสวยเฉยๆ นี่จินจุยฉ่ายจ้ะ จินจุยฉ่ายนี่เขาจะฟื้นขึ้นมาทุกปีกุ้ยช่ายก็งามจ้ะ นี่เพื่อนๆเอ้ย ไปออกไปข้างนอกจะพาไปดูไอ้ต้นหอมจ้ะ จอยก็หอมมาปลูกในนี้แล้วก็ไอ้พวก ผักชีลาวก็ขึ้นแล้วก็ นี่ต้นหอม กำลังโผล่เขียวๆนี่จ้ะผักชีลาวเพื่อนๆจะมองไม่เห็นหรอกมันเป็นต้นฝอยๆแดงๆกำลังขึ้นเยอะอยู่อันนั้นก็ต้นกุ้ยช่ายจ้ะน่ะ มองไม่เห็นหรอกพยายามซูมให้เพื่อนๆดูแต่มองไม่เห็นหรอกจ้ะ รอให้มันโตสักหน่อยค่อยดูเนาะนะมองเห็นบางทีก็จะมองเห็นคล้ายๆต้นหญ้าจ้ะอันนี้ผักชีลาวของบ้านเรานั่นแหละ ผักสลัดเราก็มาปนๆไว้
ผักเสี้ยนจ้ะ ผักเสี้ยนฝรั่งกำลังงอก นี่ก็กุ้ยช่ายจ้ะนะ นี่ผักเสี้ยนฝรั่ง นี่เห็นไหม อันนี้มันออกดอกแล้วเพื่อนๆ มันแก่เร็วแก่เร็วเนี่ย ผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ จอยจะเด็ดให้มันนี่ก่อนเพื่อนๆ มันจะได้แตกใหม่ ผักเสี้ยนฝรั่งก็เหมือน รสชาติก็เหมือนผักเสี้ยนบ้านเราจ้ะ แต่เขาจะกรอบกว่านะ เขาจะกรอบกว่า จอยจะเด็ดออกจ้ะ มันจะได้แตกใหม่เพราะมันออกดอกไง จอยจะตัดต้นฟันสิงโตไปกินเพื่อนๆ นี่ กินได้นะ อู้ น้ำข้างล่าง ฝนตกหนัก น้ำมันท่วม นี่ นี่จ้ะ ฟันสิงโต นี่ เราก็จะเลือกเอาไปจ้ะ
จอยก็เก็บกินปีแรกนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าเขากินกันนะ ฝรั่งเขาก็กินกันจ้ะ ฝรั่งบางคนนะ ก็เหมือนคนไทยบางคนนั่นแหละจ้ะ หรือคนชาติอื่นๆบางคนที่เก็บมากินเนาะ รสชาติจอยจะบอกไว้ในคลิปนะ จอยจะไม่มานั่งตอบคอมเมนต์ทีหลังอีกนะเพื่อนๆนะ จอยไม่มีเวลาเนาะ รสชาติก็ขมจ้ะ รสชาติจะขมคล้ายๆ ไอ้ เขาเรียกอะไร ใบขี้เหล็กบ้านเรา เหมือนเรากินแกงขี้เหล็กอย่างเงี้ยจ้ะ เมนูที่เรานำมาทำ เราก็เอามาแกงจ้ะ เอามาแกงเหมือนแกงขี้เหล็ก เอามาล้างดีๆ ผัดน้ำมันหอย หรือจะกินดิบๆ กินกับพวกน้ำพริก หรือกินกับส้มตำอะไรประมาณเนี้ยจ้ะนะ จอยจะตอบในคลิปเดียวนะ ทุกคลิปจอยได้พูดไปหมดแล้วเนาะ บางอย่างจอยก็บอกว่าไม่ขอบอกราคา เพราะราคาบางทีจอยไม่รู้นะ จอยจะไม่กลับไปย้อนตอบอีกนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าจอยได้พูดไว้ในคลิปแล้วเนาะ เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะ เพราะว่าทุกอย่างบางทีจอยก็เขียนเป็นหัวข้อเอาไว้อยู่แล้วเนาะ ต่อคลิปต่อคลิปว่าคลิปนี้คือชื่อคลิปอะไร พูดถึงเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอายุย่าจอยก็เขียนไว้อย่างอยู่แล้วอาจารย์เพื่อนๆนะ อันนี้ต้นรูบาบจ้ะ รูบาบนี้เขากินแต่ก้านมันนะเพื่อนๆนะ ใบไม่กินจ้ะ ใบจะมีสารตกค้างจะไม่กินกัน นู้นกูดเบอร์รี่ของจอย คือเขาจะใช้ก้านมาทำขนมของหวานจ้ะ แต่คนไทยก็เอามาตำ เอามาไอ้นี่จ้ะ มาทำหลายอย่างเพื่อนๆเอ้ย
จอยก็ล้างตัดทำความสะอาดไปนิดๆหน่อยๆจ้ะนะ เดี๋ยวกลับไปบ้านค่อยไปทำความสะอาดอีกจ้ะ อันนี้ก็คือวัชพืชนั่นแหละเพื่อนๆนะ ตามสวนนี่แหละ ตามสวนก็เหมือนวัชพืชตามท้องไร่ท้องนาบ้านเราอะเพื่อนๆนะ นี่เขาเรียกว่าฟันสิงโตจ้ะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษก็ไอ้อันนี้ lion lion อะไรเนี่ยแหละเพื่อนๆเอ้ย ฝรั่งก็กินนะ แต่เขานำไปทำพวกสลัดหรืออะไรก็ไม่รู้อะจ้ะ เพื่อนฝรั่งจอยที่โรงเรียนเขาบอกว่าสามีเขาอะเอาไปทำให้กินนะ กินได้จ้ะ ก็เหมือนบ้านเราตามทุ่งนาก็จะมีอะไรผักอะไร ผักอะไรที่เขาใส่แกงอะเพื่อนๆจอยก็ลืมเลยทีนี้โอ้ย ช่างมันเถอะจอยลืมละ <laughs> นะก็เหมือนผัก ตามไร่ตามท้องนาที่ว่ามันปลูกแล้วมันก็ลามอะเพื่อนๆ
จอยนึกชื่อออกแล้วจ้ะว่า ผักอะไรตามทุ่งไร่ทุ่งนา ผักขะแยงเพื่อนๆมันก็เหมือนวัชพืชเหมือนผักขะแยงขะแยงนั่นแหละเพื่อนๆพอเราเม็ดมันร่วงมันจะขึ้นไปทั่ว อันนี้ก็เหมือนกันจ้ะของอังกฤษก็จะมาประมาณนี้ก็ดอกไอ้นี่แหละ ดอกมันก็มีประโยชน์นะเพื่อนๆนะดอกไอ้เนี่ยเอาไปทำน้ำผึ้งเอาไปชุบแป้งทอดอะไรเงี้ยถ้าเป็นดอกเขานะ ครั้งแรกที่จอยเก็บไปกินจะในสวนจอยนี่ปลอดภัยไม่มีขี้หมาไม่มีฉี่หมาเนาะเพื่อนๆนะคือถ้าตามถนนหนทางนี่งามงามมันมีเยอะไปทั่วจ้ะแต่มันไม่ค่อยปลอดภัยถ้าตามถนนหนทางอะเพื่อนๆเพราะคนพาหมาเดินหมาก็ทั้งขี้ใส่เยี่ยวใส่นะอันนี้พูดตามความเป็นจริงนะเพื่อนๆนะมันไม่ใช่ว่าคำไม่สุภาพนะ นั่นแหละจ้ะเนาะก็คือเก็บในสวนของจอยนี่คือสะอาดสุดแล้วจ้ะ มันไม่เพราะว่าจอยไม่มีหมาไงเพื่อนๆแล้วหมาคนอื่นก็เข้ามาไม่ได้เพราะว่าล้อมด้วย ตะแกรงอะนะเอาตะแกรงมาเราทำเป็นรั้วอยู่นี่ต้นอวบๆอย่างนี้จ้ะล้างออกมามันก็จะขาวอย่างเงี้ย พอกินไปกินมาเนี่ยจอยคิดว่ามันจะเหมือนไอ้ขมๆเหมือนไอ้ยอดมะระใบมะระด้วยนะเพื่อนๆนะ จอยก็จะเอาไปแกงนั่นแหละเพื่อนๆ เอาไปแกงใส่กะทิใส่หมูสามชั้น แล้วก็จะเอาไปผัดใส่น้ำมันหอยจะกินกับน้ำพริกเอาไปลวกกินกับน้ำพริกอะจ้ะ นี่ล้างไปจ้ะถ้าใครชอบกินผักขมๆก็กินได้เลยนะเพื่อนๆนะเนี่ย ต้มน้ำทิ้งสักหนึ่งน้ำจ้ะนี่น้ำในนี้ก็คือน้ำสะอาดนะเพื่อนๆนะน้ำฝนจ้ะเพราะว่าจอยรองน้ำฝนเอาไว้นะฝนตกบ่อยเพื่อนๆน้ำก็เต็มถังนี่แหละ ไม่ต้องกลัวว่าเป็นน้ำสกปรก ไม่สกปรกจ้ะ ล้างดีๆจอยล้างประมาณ4น้ำแล้วเพื่อนๆเอ้ย นี่ เห็นไหมขาวอวบ น่ากินมากเพื่อนๆ บางคนนี่หามันหาง่ายนะแต่ว่ามันไม่ปลอดภัยไงเพราะหมานี่แหละเพื่อนๆพวกคนพาหมาเดินอะ ตามทางตามถนนตามฟาร์มทั่วไปเยอะแยะแต่มันก็ นี่เนาะเพื่อนๆเนาะ กลัวแบบไม่สะอาดไง เนี่ยล้างไปนั่นเห็นไหมล่ะ เหมือนจะเก็บไปขายเลยเต็มเนี่ยจะกินหมดไหมเพื่อนๆคงถามนะไม่หมดก็ต้องกินให้หมดอะจ้ะนะไม่หมดก็ลวกแล้วก็ใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้จ้ะเอาไว้กินยามที่ว่าเราอยากจะกินแล้วก็ไม่ต้องมาเก็บบ่อยๆจ้ะนะในส่วนจอยนี่จอยถากทิ้งหมด
นี่จ้ะได้ไปเยอะเลยเพื่อนๆมีแต่แบบอวบๆจ้ะนี่ เชอร์รี่จอยก็เริ่มจะแตกกิ่งแตกใบแล้วจ้ะเนี่ย นะ ต้นเชอร์รี่ โอเคเพื่อนๆจอยจะขอตัวกลับบ้านแล้วจ้ะนะยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย